สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินบัวลอยจ้า วันนี้มากินบัวลอยจ้า วันนี้ทำบัวลอยก็จะมากินบัวลอยนะคะ บ่ต้องย่านดอก มาดีจ้า ไม่ต้องกลัวจ้า มาดีจ้า เดี๋ยวจะบอกหวยจ้า มากินบัวลอยจ้าพี่น้อง โอ้ยแซ่บ นานๆกินทีจังแม่นแซ่บแท้ อร่อยจ้า นานๆกินทีจ้า บัวลอย อันนี้จะออกมากินขนมนะจ๊ะ โอ้แซ่บมาก อันนี้ผมจริงนะ ไม่ใช่ผมปลอมนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมปลอม วันสงกรานต์ยังออกมาหลอกกันเลยเนาะ <laughs> สงกรานต์ยังออกมาหลอกได้คิดดู จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาหลอกคนฮ่องกงนะ ตั้งใจจะมาหลอกคนฮ่องกงโดยเฉพาะคนไทยคนอีสานเนี่ย ไม่อยากหลอกหรอกจ้ะ เพราะว่าชินแล้วจ้ะ <laughs> หลอกคนฮ่องกงเนี่ย เพราะว่าคนฮ่องกงเป็นคนที่ขี้ตกใจจ้ะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ตื่นเต้น คือไม่ค่อยพบ ไม่ค่อยเจออะไรอย่างนี้ไง ไม่ค่อยได้กินนะไม่ค่อยได้เห็นนะ พูดถึงอะนะ ไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ไง มันเป็นอะไรที่แปลก ตั้งใจจะมาหลอกคนฮ่องกงจ้ะ ไม่น่ากลัวหรอกนะ น่ารักออก เขาว่าน่ารักด้วยเนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันน่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัว พยายามทำให้มันน่าเกลียดมันก็ออกเป็นน่ารักจ้ะ จะแต่งยังไงจะทำยังไงมันก็ไม่น่ากลัวจ้ะ เพราะคนมันน่ารัก <laughs> วันนี้ก็ยังเป็นวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์ก็3 วันก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์หรอกจ้ะ เมืองไทยก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะ ทำบัวลอยทำขนมแล้วจะมากินจ้ะ น่ากลัวที่ไหนวันนี้เซ็กซี่จะตายจะให้ดู เนี่ย วันนี้เซ็กซี่จะตาย โอ้ย น่ากลัวที่ไหนกัน สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่นะจ๊ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกหวยนะ ขอให้ถูกหวยทุกคนนะ ขอให้รวยๆจ้ะ เอาไปเลยรางวัลที่ 1นะ งวดนี้นะ เป็นคนที่ชอบเบอร์ 90จ้ะ ชอบ 90 นะ มันมีความรู้สึกว่าชอบเป็นการส่วนตัว ไม่ได้ตั้งใจมาบอกหวยไม่อะไรหรอกนะ เป็นความชอบส่วนตัวจ้ะเบอร์ 90 แต่ว่ายังไม่ฝันไม่อะไรนะ ต้องรอให้ฝันก่อนจ้ะ ต้องรอให้ฝันก่อน มันเหลืออีกตั้งหลายวัน ต้องไปฝันก่อนพี่น้อง <laughs> อย่าซื้อตามเด้อ อย่าเอาตามเด้อ ข้อยก็ว่าไปจั่งซั้นล่ะ ตามภาษาข้อยชอบ ข้อยมัก วันนี้ข้อยมัก 90 เที่ยวที่แล้วก็ออกก็ 18 นะ ตามที่ข้อยฝันพอดีเลยอะ เบอร์ 1881 นะ ข้อยว่านะ ตามที่ข้อยฝัน มันก็ออกจริงๆนะ เบอร์ 18 นะ เดี๋ยวต้องรอฝันก่อนจ้ะพี่น้อง เพื่อความแน่ใจนะ ซื้อไปเลยสองตัว ตัวละ 1,000 ตัวละ 1,000 ต้องไปฝันไปอะไรก่อนพี่น้อง เพราะว่าไปจั่งซั้นละ อย่าตามข้อยเด้อ เดี๋ยวไม่ถูกก็จะมาว่ากัน ข้อยก็ว่าไปสั้นๆล่ะ บัวลอยอร่อย ข้อยเฮ็ดบัวลอยสามสี ค่อยใส่เม็ดกะ ค่อยใส่เนื้อขนุนไปด้วย มันจั่งแซ่บ อร่อยเนี่ย ทำเองกินเองจ้าไม่มีใครกินด้วยหรอก ที่ฮ่องกงก็มีบัวลอยแต่ว่ามันจะมีไส้งากับไส้ถั่วแดง หรือว่าไส้ถั่ว ส่วนมากแล้วเขาจะไม่กินกะทิไงคนจีนนะคนฮ่องกงเขาไม่กินกะทิ ขนมที่มีกะทิอ่ะเขาไม่ค่อยกินจ้ะเขากินไม่ค่อยเป็น ถ้าเป็นแบบว่าขนมไทยเนี่ย ที่มีกะทิอ่ะคนฮ่องกงเขาไม่กินจ้ะเขาไม่ชอบ เขาชอบอะไรที่หวานปลาแล่มปลาแล่ม มากินหมดแล้ว มาแล้วจ้าวันนี้ออกมาแบบสไตล์แบบ จะว่าด่วนๆก็ใช่นะ วันนี้ไม่ได้กินออกมากินของหวานจ้ะ ก็จะอวยพรให้นะคะสำหรับ สุขสันต์วันปีใหม่ก่อนนะคะสุขสันต์วันปีใหม่วันสงกรานต์ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคนจ้าสำหรับใครที่วันเกิดนะคะ Happy Birthday จ้าสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยแล้วกันค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วจ้าไว้เจอกันใหม่จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า